สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดวงชะตาเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ลัคนาราศีพิจิก เดือนนี้ดาวย้ายหกดวง แต่ สามในหกนั้นเป็นดาวสำคัญ เขาเรียกว่าดาวตรีเทพนะครับ ดาวตรีเทพ เสาร์ราหูพฤหัสย้ายราศี สำคัญมาก เพราะ เขากินเวลาระยะเวลาครอบคลุมแบบ สองถึงสาม ปีอ่ะ สามดวงเนี้ยนะ ดาวอื่นเนี่ย เดือนนี้ย้ายดวงก็เปลี่ยน เดือนนี้ย้ายดวงก็เปลี่ยน แต่สามดวงเนี้ย ย้ายที ส่งผลชีวิตเป็นปีขึ้น ฉะนั้นสำคัญ ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น ในช่วงเดือนพฤษภาคม ดาวย้ายทั้งกระดาน ส่งผลให้ ได้ตำแหน่งกีฏะอุดมเกณฑ์ชัดเจนและดูดี จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยครับ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับ กด subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย ถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code เบอร์พร้อมเพย์ที่เห็นนี้ได้เลยนะครับ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลัคนาราศีพิจิกนะครับ ภาพรวมดวงชะตา ดาวกระจายเรียงตัวสวย นะ ดาวกระจายเรียงตัวสวยเข้าสู่จุดดี ถือว่าค่อนข้างแฮปปี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทีละดวงทีละดาว ลัคนาราศีพิจิกครับ ดวงแรกที่ย้ายในเดือนพฤษภาคมน่ะก็คือดาวพระพุธ ซึ่งดาวพุธก็คือดาวเจ้าเรือนมรณะ ดาวพุธนั้น เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ เป็นทั้งสองเรือนเลย ดาวพุธมีความหมายสองเรือน หนึ่งคือมรณะ มรณะแปลว่ามรดกก็ได้นะ มรณะตีความตรงๆ คือสิ่งที่มันสูญสิ้น จบสิ้น หายไป ตายจาก พลัดพราก ห่างไกล มรณะ เจ็บไข้ได้ป่วย ก็มรณะ ความเสื่อม ใช่ไหม มรดกก็ตีความได้ นะครับ ทีนี้ดาวพุธน่ะ ไม่ใช่เสียอย่างเดียว เขาเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วย ฉะนั้น ชาวลัคนาราศีพิจิก เป็นราศีที่เอาง่ายๆ คุณเป็นราศีที่ไม่เหมือนใครเลยใน สิบสอง ลัคนาราศี พิจิกเนี่ย เวลาดูดวงนะ เห็นดวงแย่ๆนะ ชีวิตกลับดี มันแปลกครับ บอกได้เลยมันแปลก ฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเห็นไหม ดาวเจ้าเรือนมรณะ กับดาวเจ้าเรือนความสำเร็จกับโชคลาภเป็นดาวดวงเดียวกัน หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าตัวคุณนั้น แน่นอน จะสำเร็จ ประสบผลสำเร็จ หรือจะได้โชคลาภความสำเร็จใดชีวิตใดๆนั้น บางทีอาจจะต้องผ่านความผิดหวัง มาก่อน นี่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เรียกว่า ไม่ผิดพลาดก็ไม่สมหวังสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกฉะนั้นดาวพุธจึงเป็นตัวแทนของสองเรื่องนี้ ทีนี้ดาวพุธครับยกย้ายราศีในวันที่หนึ่งพฤษภาคมเข้าสู่ราศีเมษ ราศีเมษนั้นเข้าเรือนอริ ฟังดูก็ไม่ดีอีกแล้วนะครับ ทีนี้เอาความหมายที่มันพลิก พลิกแพลงหน่อย มรณะอริ มรณะอริแปลว่าอะไร แปลว่าสูญเสียยาก อริคืออุปสรรคขัดขวาง มันไปขัดขวางความเป็นมรณะ เช่น อาการเจ็บไข้ได้ป่วย ความเสื่อมทั้งหลาย อะไรที่จะสูญเสียสูญสิ้น มันไปอยู่ในเรือนอริถูกขัดขวาง ข้อดี ข้อเสีย ดาวพุธเป็นดาวโชคลาภ ฉะนั้นดาวโชคลาภอยู่ภพอริแปลว่าอะไร โชคลาภก็ ยังไม่มานั่นเองนะอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะชาวลัคนาราศีพิจิกแต่ก็อีกนั่นแหละ มันก็มีจุดพลิกแพลง ดาวพุธเข้าสู่ราศีเมษ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกมันกลับกลายเป็นว่าโชคลาภมีโอกาสมาถึงตัวครับ เออ ทายยังไง ที่ราศีเมษเนี่ยมีดาวพระอังคารเป็นดาวประจำราศี ดาวเจ้าของเรือน และบังเอิญลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนเช่นเดียวกัน ฉะนั้นดาวพุธเข้าสู่ราศีเมษดาวพุธสามารถแฝงเรือนเกษตร ยังไม่ต้องทำความเข้าใจนะคืออะไร ดาวพุธแฝงเรือนเกษตรเปรียบเสมือนดาวพุธมันสามารถวาร์ปมาอยู่ที่ราศีพิจิกได้ เขาเรียกแฝงเรือนเกษตรเข้าใจไหมเออ อันนี้ถือว่าดีฉะนั้นโชคลาภมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแล้วดาวพุธเนี่ยเป็นดาวที่เดินเร็วครับ จะอยู่ถึงวันที่ สิบหกครึ่งเดือน นะ ย้ายเข้าสู่ราศีเมษวันที่หนึ่งจากนั้นก็ย้าย เข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคราวนี้ดาวพุธก็มาเล็งตัวเองโชคลาภก็มาถึงตัวถึงเช่นเดียวกันฉะนั้นไม่ได้เสียหายไม่ได้แย่อะไรครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะ โชคลาภก็ยังถือว่า เดินดีมีความสำเร็จ เพราะว่า เราจะดูดาวดวงเดียวก็คือดาวพุธเนี่ย มันก็ห้าสิบห้าสิบแต่ที่ผมทาย ว่าดีเนี่ยเพราะว่ามันมีดาวดวงอื่นที่ส่งกระแสถึงและช่วยเหลืออยู่ฉะนั้น คอยดูกันต่อไปเข้าใจไหมอันนี้เราดูดวงเราต้องดูทั้งกระดาน งั้นทิศทางของดาวพุธดูดีครับไม่ต้องกลัว เพราะดาวสำคัญ ดาวสำคัญสำหรับท่าน ก็คือ ดาวพระราหู ทำไมถึงบอกแบบนี้ ลัคนาราศีพิจิกท่านเป็นราศีประเภท มีเขาเรียกว่ากีตะราศี ราศีที่มีสัญลักษณ์เป็นแมลง แมงป่องไง แล้วราศีกีตะเนี่ยหรือราศีแมงป่องเนี่ย มันเป็นราศีที่มีดาวที่เป็นองค์เกณฑ์แค่สองดวงเท่านั้น เห็นไหม นั่นก็คือดาวอังคารกับพระราหูฉะนั้น ดวงชะตาชาวลัคนาราศีพิจิกคุณจำไว้เลย คุณใส่ใจแค่สองดวงคืออังคารกับ ราหูถ้าสองดวงนี้ โดดเด่นและดูดีในดวงชะตา คุณก็จะเป็น คนที่มีความสำเร็จร่ำรวยได้ครับ แล้วผมเห็นมาเยอะแล้ว ใครที่ได้ดวงชะตาในดวงกำเนิดมีราหูมีดาวอังคารเป็นองค์เกณฑ์หรืออุดมเกณฑ์ ก็จะสามารถมีชีวิตที่ประสบผลสำเร็จแบบโลดโผนได้ ชัดเจนและดูดี และพระราหูในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยกย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมเข้าบ้านตัวเองเป็นเกษตราธิบดี ราศีกุมนั้นคือภพที่สี่ของดวงชะตาชาวลัคนาราศีพิจิก หนึ่ง สอง สาม สี่ ภพที่สี่เราเรียกว่าภพพันธุ พันธุคือหลักทรัพย์ พันธุคือครอบครัว พันธุคือความมั่นคง พันธุ คืออสังหาบ้านรถที่ดินหรือ กิจการส่วนตัวกิจการของที่บ้าน ใครที่ทำ ธุรกิจธุรกรรมในระบบกงสีหรืออะไรก็ตามนี่แหละพันธุทั้งนั้น พันธุ บิดความหมายนิดนึงพันธุก็คือพันธะก็คือภาระผูกพัน เข้าใจไหม ฉะนั้นความหมายมันดี ฉะนั้นเมื่อพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุโคจรกลับบ้านตัวเองก็เท่ากับอะไร พันธุเป็นเกษตรก็แปลว่าสิ่งที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านรถที่ดินครอบครัวกิจการส่วนตัวอสังหาริมทรัพย์หลักทรัพย์ทั้งหลาย ดี นอกจากเป็นเกษตรแล้ว เป็นดาวดีแล้ว ยังได้ กีตะอุดมเกณฑ์ตามตำรา กีตะคืออสุรินทั้งภูมินสหัสพันปัตตนิสุภะอันวินาศนั้นอุดมเกณฑ์ กีตะ กีตะก็คือลัคนาราศีพิจิกคืออสุรินอสุรินก็คือพระราหู ทั้งภูมินก็คือพระอังคารสหัสก็คือสหัสชะ พันก็คือพันธุ ปัตตนิ คือภพที่เจ็ดสุภะอันอ้าวเห็นไหมวินาศนั้นอุดมเกณฑ์แสดงว่าไม่ใช่แค่ราหูดวงเดียวที่ได้อุดมเกณฑ์ พระอังคารก็คือภูมิน ก็อยู่ในสุภะอัน ซึ่งก็ได้อุดมเกณฑ์เช่นเดียวกันแล้วดาวอุดมเกณฑ์ดาวองค์เกณฑ์ของชาวลัคนาราศีพิจิกมีแค่สองดวง ดวงใดดวงหนึ่งเท่านั้น ก็ถือว่าดีแล้ว อันนี้เป็นอุดมเกณฑ์ชัดเจนทั้งสองดวงครับ สวยไหมสวย ตำแหน่งดีนะแล้วดาวอังคารก็คือดาวประจำตัวของท่านเป็นอุดมเกณฑ์ก็แปลว่าตัวเองนั้นอุดม อุดมก็สมบูรณ์ ไม่ได้แปลว่าอ้วนขึ้นนะหมายถึงว่ามันดี สภาพชีวิตดูดีสมบูรณ์อุดมเกณฑ์ ยังไม่เกิดใช่ไหมเดี๋ยวมันเกิดใจเย็นๆดาวอังคารมันเพิ่งเข้าเมื่อ หนึ่งเมษาที่ผ่านมาเอง มันกำลังเซตตัว แล้วราหูก็ตามมาวันที่ห้าใช่ไหมทำงานร่วมกันเดี๋ยวสักพักหนึ่งไม่ต้องห่วงราหูจะอยู่ตรงนี้ หนึ่งปีหกเดือนหรือสิบแปดเดือนนั่นเองครับ ยิงยาวนะจ๊ะ ยิงยาวเห็นไหมลัคนาราศีพิจิกเวลามันได้อุดมเกณฑ์ทีมันเป็นไง โอ้โหบึ้มบั้ม <laughs> บึ้มบั้มแต่โอกาส โอกาสน้อยนะในชีวิตชาวลัคนาราศีพิจิกคุณคิดดูสิ ราหูเนี่ย จะได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์เนี่ยมันกี่ปีมันจะเกิดขึ้นที อังคารเนี่ยหนึ่งหนึ่งเดือนครึ่งส่วนราหูหนึ่งปีครึ่งเข้าใจไหม แล้วคุณจะต้องเกิดลัคนาราศีพิจิกเท่านั้นนะถึงจะได้เกณฑ์ดีแบบนี้เออ มันยากมากๆเลยนะคุณใช่ไหม คือคนที่เกิดในหนึ่งวันเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณเป็นลัคนาใดก็ได้ เข้าใจไหมนับจากพระอาทิตย์เนี่ย พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าที่ ราศีเมษแบบนี้แสดงว่าอ่ะพื้นฐานเป็นคนราศีเมษนะดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีเมษใช่ไหมแต่คุณเกิด นั่นหมายความว่าพระอาทิตย์ขึ้นที่ราศีเมษ เวลาหกโมงเช้า ฉะนั้น พอเวลามันผ่านไป โลกมันหมุนรอบตัวเองใช่ไหมมันหมุนไปทางนี้ มันหมุนไปทางนี้ ฉะนั้น เนี่ยลัคนามันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆใครที่เกิดเช้าตรู่พร้อมพระอาทิตย์ขึ้นก็แสดงว่าลัคนาราศีเมษ ราศีหนึ่งประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงครึ่งแล้วแต่ราศีนะ อ่า เนี่ยเช้าเช้าเช้าเที่ยงจะประมาณเนี่ยสี่ราศี นะ เที่ยงจะประมาณสี่ราศีหกโมงเย็นเนี่ยจะประมาณ เนี่ยเจ็ดราศี ฉะนั้น ใครที่เกิดช่วงเดือน ระหว่างสิบสามเมษาถึงสิบสามพฤษภานะ แล้วถ้าจะเป็นคนลัคนาราศีพิจิกแสดงว่าคุณต้องเกิดประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มประมาณนี้ เนี่ยเห็นไหมคุณก็ต้องเกิดเวลานั้นด้วยคุณถึงเป็นลัคนาราศีพิจิกด้วย เนี่ยใคร คนเด็กคนไหนที่เกิดในช่วงเนี้ย เนี่ยอยากได้อุดมเกณฑ์จังเลยอาจารย์บอกโหราหูกับอังคารเป็นอุดมเกณฑ์ ในช่วงเวลาแบบนี้นะ ในช่วงเนี่ยก่อนวันที่สิบ ห้าพฤษภาเนี่ยนะ คุณต้องบังคับให้เด็กมันเกิดตอนประมาณทุ่มสองทุ่มด้วยนะ <laughs> เข้าใจไหมมันห้ามได้ที่ไหนอ่ะมันจะออกเช้าอ่ะทำไมอ่ะเออถ้ามันออกเช้าตรู่ก็เป็นเมษเลยออกสักเที่ยงก็เป็นกรกฎเลยเออเห็นไหม หกโมงเย็นอั้นไม่ไหวแล้วบอกอาจารย์ถังบอกเฮ้ยเอาออกสักทุ่มสองทุ่มนะลูกหกโมงกูไม่รอแล้วกูมาแล้วเนี่ยตุนไป เห็นไหมหรือบางทีมันเลยไปอ่ะเที่ยงคืนอย่างเงี้ยมังกร เนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณเกิดได้ลัคนาสิบสองราศีเลยนะครับ อ่ะ ราหู ดูดี ดาวอังคารดูดีส่งเสริมอุดมเกณฑ์คูณสอง สบายใจยังเพราะ ยิงยาวนะครับปีครึ่งครับ ดาวพฤหัสบดีครับอันนี้ไม่สวยนิดนึง <laughs> อะไรดีก็บอกว่าดีอะไรไม่ดีก็ต้องบอกว่าไม่ดี คือดาวพฤหัสบดีเป็นดาวการเงินน่ะ ดาวการเงินตกมรณะสิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวคุณ มันเป็นภาพรวม ลัคนาราศีพิจิก คุณมีโอกาสเดินทางเปลี่ยนแปลงโยกย้าย อันเนื่องจากดาวพฤหัสบดีตกภพมรณะ ฟังดู เหมือนจะไม่ดีฟังดูเหมือนจะลำบากยากเย็น คุณอย่าลืมสิราหูเขาไม่ทิ้งคุณหรอก ราหูเนี่ย เขาดีเขาแสดงออกถึงความมั่นคง ฉะนั้นคำว่ามรณะผมก็ ความหมายความหมายผมบอกไปแล้วมรณะ มันแปลว่าเปลี่ยนแปลง จบสิ้น จบสิ้นจากอะไรจบสิ้นจากสิ่งที่เราเบื่อแล้วก็ได้ จบสิ้นจากสิ่งที่มันไม่ดีก็ได้อะไรที่มัน จริงๆเราก็รู้ว่าว่าไม่ดีแต่เราก็ยังยึดติดคาราคาซังมันไว้ บางครั้งมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราควรจะต้องตัดสินใจ เอาให้สุดตัดให้ขาด ชีวิตเดินทางครั้งใหม่ ไปประชนภัยครับ ข้างหน้าอาจจะไม่สวยหรูแต่รับรองว่าไม่ลำบากผมใช้คำนี้แล้วกัน คือดาวพฤหัสตกมรณะเนี่ยส่วนมากจะย้ายงานเปลี่ยนแปลงออกจากงานเก่า แต่ก็ไม่แน่เสมอไป คำว่าออกจากงานเก่ามันก็คือได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมก็ได้เช่นเดียวกัน หลายๆท่าน ถ้าดูปฏิทินเป็นลองดูซิว่าช่วงชีวิตท่านที่เปลี่ยนงานใหม่เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงดาวพฤหัสตกมรณะอย่างนี้แหละ แล้ว การเปลี่ยนเปลี่ยนงานนะมันดีขึ้น เงินเดือนสูงขึ้นตำแหน่งเยอะขึ้น อย่างเคยเป็นลูกจ้าง เป็นลูกจ้างเนี่ยแหละภาครัฐนี่แหละ พฤหัสตกมรณะปุ๊บ ไอตอนสอบได้เนี่ย พฤหัสเล็งลักเอออ่ะลัคนาราศีพิจิกใครที่ ที่ผ่านมาสอบ หรือสัมภาษณ์งานสอบข้าราชการในช่วงปีหกเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยสอบติดนะแต่ยังไม่เรียกยังไม่ขึ้นบัญชีไอ้อย่างเงี้ยเนี่ยมันจะขึ้นบัญชีก็คือเรียกถูกเรียก ไปบรรจุ แต่บางทีมันก็ต้องเดินทาง บางทีมันยื้อบัญชีกัน คุณ คุณสอบ ลงจังหวัดนี้ อีกจังหวัดหนึ่งเรียกมาบางทีก็ต้องจากบ้านจากเรือนเดินทางไกล นะแต่ พระราหูบอกแล้วไม่ทิ้งพระราหูส่งผลดีในเรื่องของความมั่นคง ฉะนั้นไม่ต้องกลัว เนาะ อย่าตกใจแล้วพระราหูกับพฤหัสเป็นไง ส่งกระแสถึงกัน ตรีโกณธาตุลมเออไม่ต้องกลัวนะจ๊ะสบายอกสบายใจได้ ดาวอาทิตย์ โคจรเข้ามาเนี่ยเห็นไหม ดาวอาทิตย์คือดาวการงานของท่านครับ โคจรเข้ามาเล็งลัคนาเห็นไหม ดาวอาทิตย์คือเจ้าแห่งแสงสว่างดาวอาทิตย์คือเรือนการงานของท่านเป็นเจ้าเรือนการงานอาทิตย์คืองาน ลัคนาราศีพิจิกเป็นลัคเนี่ย ทายยังไงก็แปลก คือเป็นลัคนาราศีที่ลึกลับชอบทำอะไรส่วนตัว ทำอะไรชอบทำอะไรแบบ มีความเป็นส่วนตัวสูงทำงานเนี่ย ถ้าคุณนั่งทำงานเนี่ยนะ คุณต้องมีข้อกั้น คือไม่ชอบวุ่นวายกับใครเข้าใจไหม ชอบหลบมุม ยิ่งถ้าแบบ มีห้องส่วนตัวได้ไม่ต้องไม่ต้องไปแบบ นั่งร่วมกับใครยิ่งชอบลัคนาราศีพิจิกแต่ ลัคนาราศีพิจิกชอบงานที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ชอบมีงานที่แบบมีงานที่แบบเป็นหน้าเป็นตาแต่ไม่ชอบออกหน้าออกตา ใช่หรือไม่ เออคอมเมนต์มาหน่อยสิ เป็นคือมันแปลก คือดาวอ่ะดาวในดวงกับ ลักษณะชีวิตเนี่ยมันแปลกลัคนาราศีพิจิก คือชอบทำงานไม่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเป็นข้าราชการหรือเป็นเป็นอะไรอย่างนี้ทุกคนนะแต่หมายถึงชอบงานที่เออ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีหน้ามีตาแต่แต่ไม่ชอบออกหน้า ไม่อวด แต่กูต้องได้ เข้าใจไหม บางครั้งเนี่ย คือไม่อยากนั่งทำงานร่วมกับคนอื่นเยอะๆอ่ะ ผลักดันตัวเองจนเป็นหัวหน้ากูเข้าไปอยู่ในห้อง <laughs> นะบอกโอ้หัวหน้ามีห้องส่วนตัวไงเออฉะนั้นอยากกันนั้นเลย กูขยันเลยเพื่อจะได้เป็นหัวหน้า เออจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายนั่งแบบ มีคนมานั่งข้างๆนั่งตรงข้ามให้มันมองหน้าอะไรกันไม่มันไม่มี partition มากั้นอะไรใช่ไหมเออบางทีมันรำคาญใช่ไหม เออคือเป็นคนชอบเก็บเนื้อเก็บตัวไง ฉะนั้นดาวอาทิตย์เนี่ยเมื่อเป็นดาวการงานของท่านก็เล็งมาเนี่ยตรงนี้แสดงว่าเจองานได้งานครับซึ่ง มันตรงกับดาวพฤหัส โยกย้ายก็คือได้งานอ่ะแต่ก็ต้องเปลี่ยนแปลงเดินทาง สอดคล้อง สอดคล้องนะ เนี่ยผมก็คือคือประสบการณ์ชีวิตมันเคยเจอ จากที่เป็นลูกจ้างทั่วไปก็บรรจุเป็นข้าราชการก็อย่างเงี้ย ก็อย่างเงี้ย คือดาวพฤหัสมันตกมรณะ ก็คือออกจากงานก็เราเราได้บรรจุแล้วเราก็ต้องลาออกจากที่เดิมถูกไหมแล้วก็เดินทาง ลำบากกินอยู่ ตอนนั้นน่ะ ตัวผมเองอ่ะ ต้องขึ้นรถไฟไปแล้วก็ เอารถมอเตอร์ไซค์เอาอะไรขึ้นรถไฟไปด้วยกัน ลาลูกลาเมียไปเนาะบรรจุอยู่นู่นไกลเลยต่างจังหวัด แล้วก็ปรับตัวยากอยู่เกือบปีหลายเดือน สักพักเริ่มโอเคละ เริ่มดี เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นะชาวลัคนาราศีพิจิกโอเคไม่ต้อง ตกอกตกใจ ได้งานดีหรือมีโอกาสดีถ้าไม่ใช่เรื่องงานก็เป็นเรื่องของโอกาสดีเข้ามาในชีวิตเพราะดาวอาทิตย์มันแสงมันคือแสง หิวแสงไหม ถ้าหิวแสงก็ได้แสงนะครับไม่ต้องกลัวนะพระอาทิตย์คือแสง มันสปอตไลท์ไฟดวงใหญ่ส่องมาถึงลัคนาท่านเนี่ยนะ สวยงามแล้วดูดิ ได้รูปดวงจตุสไดเกณฑ์ชัดเจนดูดีเนี่ย ลัคนาราศี พิจิกธาตุน้ำ ในราศีกุมมี ราหูกับเสาร์โอ้โห ธาตุลม พฤษภมีอาทิตย์และมฤตยูธาตุดิน เกตอยู่ในราศีสิงห์ธาตุไฟดินน้ำลมไฟครบถ้วนเขาเรียกว่าดวงสี่ธาตุเห็นไหมพลังงานมหึมหามาสุดยอด ดวงแข็งดวงดีลัคนาราศีพิจิก โดดเด่นครับ ในเดือนนี้ชัดเจน ถัดมา ดาวพระเสาร์ ดาวสังคมเพื่อนฝูง โอ้โหพิจิกย้ายแน่ว่ะเปลี่ยนแน่ว่ะ สหัชชะหนึ่งความหมายคือเดินทาง สองสหัชชะหมายถึงครอบครัว เออไม่ใช่เชิงครอบครัวเหมือนกับ พี่น้องหรือคนที่นับถือเป็นพี่เป็นน้อง ญาติอ่ะ สามก็คือเพื่อน แล้วก็สังคมเพื่อนเนี่ยนับหมดเพื่อนซี้เพื่อนตายเพื่อนกินเพื่อนอยู่ เพื่อนที่ไม่สนิทคนรู้จักเฉยๆนับเป็นสหัชชะหมด ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะโคจรเข้าสู่ภพปุตตะแปลว่า เพื่อนใหม่ ก็ย้ายงานทำงานได้งานเจอเพื่อนใหม่แปลกตรงไหน ดาวมัน บอกไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยนะลัคนาราศีพิจิก มันก็แล้วแต่คน บางคนมันก็ ตรงเป๊ะ แต่บางคนมันอาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ขนาดนั้นแต่มันก็จะได้สัมผัส อะไรที่มันการเปลี่ยนแปลงบ้างอะดาวมันย้ายแบบพลิกฟ้าพลิกดินขนาดนี้ ต่อให้อยู่ที่เดิม บางที เราเป็นคนไม่เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยน เจ้านายบอกทำห้องทำงานใหม่ที่ทำงานใหม่รีโนเวทใหม่เนี่ยอะไรบรรยากาศอะไรทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลง คนมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงเราไม่ย้ายคนอื่นย้ายได้คนใหม่มานั่งข้างๆแทนอะไรอย่างเงี้ยมันเออนะ อันนี้ก็แล้วแต่นะแต่ว่าลัคนาราศีพิจิกส่วนใหญ่ผมใช้คำว่าภาพรวมส่วนใหญ่ มันต้องเจอการเปลี่ยนแปลงในชีวิตแบบ ส่วนใหญ่ตัวเองอ่ะจะต้องเปลี่ยนย้ายเนาะย้ายเปลี่ยนงาน แต่ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะไม่ต้องตกอกตกใจ เนี่ยสหัชชะ ปุตตะ เพื่อนใหม่ <laughs> สังคมใหม่ เห็นไหม สังคมใหม่บรรยากาศใหม่ๆ เออมันก็ต้องเปลี่ยนล่ะค่ะงานนี้ สุดท้ายดวงสุดท้ายครับล่าสุดก็คือดาวพระเกตครับยี่สิบสามพฤษภาคมครับ ย้ายเข้าสู่ภพสุภะโอ้ตายแล้ว บางคนย้ายต่างประเทศเลยล่ะ บางคนไปต่างประเทศเลยแหละ คือราหูเนี่ยมันก็อยู่ธาตุลม และราหูหมายถึงต่างประเทศ ราหูย้าย พฤหัสมรณะ ก็เกี่ยวกับต่างประเทศได้ และที่คำดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารอยู่ภพสุภะ สุภะก็คือความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะ เป็นอุดมเกณฑ์ดีชัดเจน สุภะก็หมายถึงต่างประเทศทางไกล และอีกดาวดวงหนึ่งที่บ่งบอกถึงเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็คือดาวพระเกตเนี่ย ก็ย้ายเข้าเรือนสุภะด้วยกันอีก ก็คือบางคนก็ต่างประเทศ แต่บางคนก็อาจจะต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนแปลกสถานที่นะครับ แต่ดาวเกตนี้ก็บ่งบอกว่าเออมันเป็นเรื่องของอะไรที่มันแปลกๆไม่คุ้นไง เป็นสถานที่ก็เป็นสถานที่ใหม่ คนวัฒนธรรมอะไรลักษณะนี้มันจะมันไม่เหมือนเดิม มันสิ่งแปลกๆที่เข้ามาประสบการณ์ใหม่ในชีวิต ทีนี้ดาวเกตก็ไปเจอกับดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน แล้วก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นั้นเนี่ย ค่อนข้างดูดี แต่ดาวคู่นี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของความรีบร้อนเร่งรีบ ทำอะไรมักจะ เขาเรียกว่ารีบจนเกินไป ใช้คำนี้ดีกว่า คือชาวลัคนาราศีพิจิกท่านเป็นคนที่สุขุมคัมภีรภาพ เป็นคนที่แบบ เข้าใจไหม จะไม่ใช่คนใจร้อน แต่เป็นคน เป็นคนใจเย็นแบบเลือดเย็นอ่ะ เป็นคนเชือดอ่ะ เข้าใจไหม เหมือนแมงป่องอ่ะ มีพิษนะ แต่ถอยก่อน มีพิษนะ แต่ถอย ถอย ถอย แต่ถ้าลุกเข้ามา เอามือล้วงเข้ามาในรูเนี่ย ก็หางแมงป่องซัดเลยใช่ไหม ฉกเลยนะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ สังเกตดิแมงป่องอ่ะ มันหนีเข้ารูก่อน อ่า ถ้าหนีเข้ารูแล้วยังตามอีกนะ ทีนี้โดน นี่เป็นลักษณะแบบนี้ งั้นโดยปกติ ไม่ใช่คนใจร้อน แต่เป็นคนที่เอาจริงเอาจัง แต่เมื่อดาวเกตไปกระตุ้นกับดาวอังคารอ่ะ มันจะทำให้ท่านอ่ะ มีความเร่งรีบอะไรมากขึ้น คุณสังเกตดิ ทะเบียนรถคุณอ่ะมีเลขสามกับเลขเก้าอยู่ไหม ถ้ามีเกินสองเลข เช่นเบิ้ลเบิ้ลนะ สามสามเก้าเก้า หรือสามเก้าสามเก้าอย่างเงี้ยนะ คัน รถคันนั้นไม่ว่าใครจะเป็นคนเจ้าของนะ ใครขับก็ไว ไม่เกี่ยวกับว่าเครื่องดี เครื่องไม่ดี สมรรถนะเป็นไง ลักษณะการขับรถ คือพอไปจับรถคันนี้นั่งหลังพวงมาลัยปุ๊บแล้ว อื้อหือ สตาร์ทได้ปุ๊บฟึ่มเลย เออมันเป็นลักษณะแบบนี้คือดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ความ ความเร็วใช้คำนี้แล้วกันความเร็วนะครับเพราะดาวเกตมันจะกระตุ้น มันเป็นดาวที่คอยกระตุ้นคอยส่งเสริมคอยเพิ่มเติมเป็นดาวแบบ plus อะ และดาวอังคารนั้นแปลว่ากล้าแข็งขยันรวดเร็วว่องไว มันเลยไปกระตุ้นดาวอังคารให้ทำงานแบบ ขยันก็ขยันมากขึ้น กล้าก็กล้ามากขึ้น อังคารเป็นธาตุลมมีความรวดเร็วว่องไวก็ทำให้รวดเร็วว่องไวมากขึ้น ฉะนั้นก็ ไม่ว่าจะทำอะไร ขับรถขับลาเดินทาง เดินเหินขึ้นลงบันได พี่จิกบอกกูยังไม่แก่เนี่ยอาจารย์เตือนขึ้นลงบันไดเผื่อไว้นะอายุแค่ไหนก็เกิดอุบัติเหตุได้ทั้งนั้นแหละนะ เล็กๆน้อยๆต้องระมัดระวังแล้วก็เรื่องของมีคมด้วยนะ อ่าเรื่องของมีคมอังคารหมายถึงของมีคมฉะนั้น เออมันจะลองระมัดระวังสักนิดหนึ่งทำอะไรหั่นผักหั่นเนื้อหั่นอะไรพวกเนี้ยบางทีแหม ซอยมันเลยปรากฏไปแล้ว <laughs> ปลายเล็บไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งแค่นั้นแหละนะจ๊ะภาพรวมดวงชะตาลัคนาราศีพิจิกดูดี ดาวสวยดวงดีได้ตำแหน่งดีนะดาวพฤหัสตกมรณะผมก็บอกแล้วมันก็ เป็นการปรับเปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตใหม่โยกย้ายเปลี่ยนแปลง ลำบากในตอนแรกแหละ แต่เดี๋ยวมันปรับตัวได้แล้วมันดีเอง นะครับแต่มันลำบากเพื่อความที่จะดีขึ้นในอนาคต ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ครับอย่าลืมใส่กระดิ่งนะครับถูกอกถูกใจคำทำนาย เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code เบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะคะ ดวงชะตาเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลัคนาราศีพิจิกครับดาวตรีเทพย้าย กีฏะอุดมเกณฑ์ชัดเจนดูดีคลิปนี้เฮงปังรวยทุกท่านสวัสดีครับ